สนับสนุนโดย Advice มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Water Cooling Basic รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของอุปกรณ์ชุดน้ำหรือว่าชุด Water Cooling ให้กับมือใหม่
ใช่ครับ
ในระดับเบื้องต้น
ครับ
สนับสนุนโดย Advice ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้พี่เชาเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
อันนี้ก็สำคัญ
<laughs> สำคัญอีกแล้ว
สำคัญหมดเลย
แน่นอนสำคัญทุกส่วน
<laughs> เรียกว่า บล็อก อันนี้ก็บล็อก ถ้าเรียกติดติดกันก็คือบล็อกบล็อก
ถ้าอีกทีหนึ่ง แล้วมีอีกบล็อกไหม
ไม่มี
จริงๆเป็นบล็อก
บล็อกอ่า
บล็อกอ่าอันนั้นบล็อกกล่อง
ใช่ เออ ใช่ อันนี้มันบล็อกกล่อง ต้องมี S S
มีมี L
อ่า L บล็อก
L พอไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษ
โอเค บล็อก ซี พี ยู
อ่าบล็อก ซี พี ยู
ก็คือทั้งเขาเรียกว่า water water block มากกว่า
อ่า ก็คือบล็อกสำหรับชุดน้ำ
ใช่
มีหน้าที่อะไรครับ
นำความร้อนจาก ซี พี ยู
อ่าออกหรือเข้า
ออกที่ ถ้าเข้านั้นไม่ใช่ระบายความร้อนแล้ว
จะจะติดทำแปะ
<laughs>
โอเค นำความร้อนออกจากออกจาก
อ่ะ
ซี พี ยูหรือว่า
ใช่ครับ
จี พี ยู
ใช่
นั่นเองอืม
แล้วมีอีกนะ มันจะมีระบายความร้อนออกจากแรมด้วย
อ่ามีบล็อกแรมด้วย
ใช่ มีบล็อกแรม เรา
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี
ไม่มี ของแบบนั้นเราไม่เอามาให้ดูหรอก
เพราะ
เพราะเราไม่มี
คือไม่อยากจะโชว์
ไม่อยากจะโชว์เพราะเรามีอยู่แค่นี้
เออเพราะเราไม่มี โอเคที่เรามีอยู่มีบล็อกอะไรบ้าง
<laughs> อ่า มันจะมีบล็อก ซี พี ยู กับบล็อกการ์ดจอ ในเครื่องนี้ก็ใช่เหมือนกัน
เอาแน่นอน <laughs> ถ้าไม่มีก็ติดไม่ได้ไง
ใช่
ที่เราเห็นอยู่นี้คือบล็อกหนึ่งรูปแบบ
หนึ่งรูปแบบ อันนี้เขาเรียกชื่อว่าบล็อก ดับเบิลยู หนึ่ง
ดับเบิลยู หนึ่ง เพราะว่าเราบอกว่าหนึ่งรูปแบบก็เลยเป็น
คือบล็อก
ดับเบิลยู หนึ่ง
ไม่ใช่ครับ ชื่อมัน ชื่อมันคือ ดับเบิลยู หนึ่ง
อ่าของ Thermaltake
ของ Thermaltake ก็คือตัว ตัวแรกเลย
มันมีวิธีเลือกไหมจริงๆอ่ะบล็อก
ผมจะเลือกบล็อกจากดีไซน์ก่อน
อืม
อืม ผมชอบดีไซน์
แล้วความเย็นนะมันมีผลปะ
ความ ความเย็นส่วนมากถ้าจะทดสอบนะ
อ่า
ทดสอบความอั้นของบล็อก เปิด เขาเรียกว่าเหมือนเป่า เป่ารูนึง ออกรูนึง ดูดิมันแน่นไหม มันแบบมัน
มันควรแน่นหรือไม่แน่น
มัน มันควรจะโฟน้ำ โฟลมได้ดี
อ๋อมันควรจะไม่ไม่ติด
ไม่ ไม่ติด ไม่ตันอะไรเงี้ย
อืมคือง่ายๆอ่ะสังเกตคือหมายความว่าสมมติอยากจะ test ว่าเฮ้ยมัน flow ดีไม่ดีก็ถอดออกสองอัน
อ่ะ ถอดออกตรงนั้น
จุกนี้แล้วก็เป่า
ใช่
แล้วก็เอามือลองบังดู
ไม่ต้องครับ
เรารู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลยจากแรงอัดที่เราเป่า
อันนี้คือพี่คิดค้นวิธีนี้เอง
โอ้ย แน่นอนครับ
<laughs>
เป็นคนที่รอบรู้เหมือนไอน์สไตน์แล้ว
อ่าเพราะว่า test เองดูเอง
เทสเองเลยใช่
คิดเองเออเอง
อย่างรู้อย่างรู้เองเลย
<laughs> ไอหน้าสัมผัสอ่ะ
หน้าสัมผัสก็มีผลพอสมควร อย่างตัวนี้
เออมันต่างกัน
มันต่างกันนะฮะ อันนี้เป็นหน้าสัมผัสทองแดง
แล้วอันนี้คือหน้าสัมผัสแบบทองแดงเหมือนกันแต่
เหมือนกันแต่เคลือบ
เคลือบมา
เคลือบมา
อืมเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วการใช้งานระบายความร้อนต่างกันปะต่างกันปะ
ผมคิดว่าไม่ต่างนะ
คือไม่ต้องซีเรียส
ไม่ต้องซีเรียส เนี่ย
<laughs> นี่คือวิธี test แล้วคือลมก็เข้านะ
ได้
<laughs> เป่าเป็นดนตรีเลยได้ไหม
อ่ะ
พี่เอาให้จบเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของหน้าสัมผัส
โอเค
มีทองแดงกับแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไร copper เหรอ
ใช่ครับแบบ
แบบเนี้ย ก็คือเคลือบมา จริงๆมันก็มีผลแหละ แต่ว่าต้องไปดูรายละเอียดของเขาเรียกว่าสินค้าในในเว็บไซต์เขาจะมีบอกรายละเอียดว่าเฮ้ยภายในเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ตามเว็บอ่า ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้ เป็น ดับเบิลยู สอง
อ่า ก็คือรุ่นต่อจากอันนี้
รุ่นต่อจากอันนั้นคือลักษณะพิเศษของมันก็คือ อ่ามันเปลี่ยนเพจได้
อ่าแสดงว่ามีไฟ
เปลี่ยนเพจแสงไฟข้างใน มีมีไฟข้างใน
ไฟเดิมคือสี
สีส้ม
อืม
แต่เขาจะมีแผ่นเพจมาให้เราเปลี่ยนก็คือสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาว
ก็คือแม่สีทั้งหลายแหละ
คือเทคโนโลยีตอนนั้นยังไม่มี
อาร์จีบี
อาร์ จี บีแต่เราต้องอาศัยการใช้มือเราเนี่ยเปลี่ยนเอง
อ่า เปลี่ยน
ไม่ใช่กดแบบตอนนี้ละ
อ่า แต่สุดท้ายแล้วพอซื้อมาคนก็ไม่เคยเปลี่ยน
แต่ถ้า ส่วนมากผมเปลี่ยนแล้วไอ้ตัวนี้จะหายกระเด็นหลุดหายเลย
<laughs> โอเค ก็อันนี้คือ
อ่ะ
ดับเบิลยู สอง
แต่เป็นแบบการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเพจเอาไม่ใช่เป็นแบบการกด
อืม แล้วไอ้จานบินนี้นะ
จานบนไอ้จานบินเนี่ยใหม่ล่าสุดเลย
ดับเบิลยู สี่
ดับเบิลยู สี่ เทคโนโลยีการเปล่งแสงแบบ อาร์ จี บี
อ่า นี่แหละคือ
อ่า
อาร์ จี บี ไม่ต้องเอาเพลทมาเปลี่ยนแล้ว
ใช่ ไม่ต้องเอาเพจเปลี่ยนแล้ว
อ่า
ถ้าผมมองก็น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ เลย
<laughs> จริง
ใช่ป่ะ
จริงครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นอะคริลิกใสนะ
เหมือนจานบินเลย
มันจะทะลุ ก็ ไฟ แอล อี ดี น่าจะอยู่หลังนี้
ใช่ครับ
อืม คืนนี้ก็เกี่ยวกับความสวยงามแหละ ทีนี้ยังมีอีกอันนึง บล็อกการ์ดจอเนี่ยแหละ
มีอีกอันหนึ่งก็คือบล็อกการ์ดจอ นี่ครับ
อืม
บล็อกการ์ดจอตัวนี้เป็น
ใหญ่มาก
บล็อกการ์ดจอที่ใช้กับการ์ดจอ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ได้
อ๋อ คือเขาจะมีรุ่นเฉพาะรุ่นเลย
มีครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาให้ดีว่าเราจะเปลี่ยนบล็อกการ์ดจอ แต่ผมมองว่าคนที่จะเปลี่ยนบล็อกการ์ดจอจะเล่นบล็อกการ์ดจอเนี่ย รู้เยอะแล้ว
ต้องต้องต้องยอมยอมศึกษาเยอะพอสมควรนะ
แน่นอน อืม
สำหรับคนที่ใช้บล็อกการ์ดจอเพราะว่าต้องมาติดตั้งเองต้องอ่านคู่มืออย่างละเอียดเลย
อ่า คือเขาจะมีการเขาเรียกว่าแปะซิลิโคน
ใช่แปะซิลิโคนเพราะว่าบล็อกการ์ดจอเนี่ยจะสังเกต หน้าหน้าสัมผัสมันจะเป็น copper ทองแดงเคลือบหมดเลยบล็อกการ์ดจอเขาจะมีให้ติดซิลิโคนตามนี้
คืออันนี้คือหน้าสัมผัสสำหรับตัว จี พี ยู แล้ว นี่คือ จี พียูป่ะ
อ่าจีพี ยู ต้องใส่ตัวซิลิโคนที่เป็นน้ำ
ซิลิโคน อ่า
แต่ตัวเนี้ยใส่ตัวเหมือนซิลิโคนที่เป็นแผ่น
เป็นแผ่น อ่า เขาจะมีให้ใน
ใช่
packing นะครับ
ใช่ครับ ซื้อการ์ดจอมา
อืม ต้องรื้อ
ถอดถอดพัดลมออกหมดเลย
อ่า
แล้วก็เหลือไว้แค่แผ่น พี ซี บี
อ่า
แล้วก็มาใส่กับตัวบล็อกการ์ดจอ
เปลี่ยน ก็ง่ายๆ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวซิงค์ระบายความร้อนเขา
ใช่ครับ
ถอดมา ถอดให้ดีครับ ระวังประกันหลุด หรือปกติก็ถอดแล้วประกันหลุดก็ไม่รู้
หลุดหลุดผมว่าหลุด
หลุดแน่นอน
คือเพราะมันมีวอยแปะตรงที่น็อตหัวน็อต
อ่า คือก็ต้องยอมนะ
แต่ถ้าแลกเพื่อแลกความกับความสวยงามผมเปลี่ยน
อ่า แล้วก็ต้องถ้ามีตังค์ผมก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
ถ้าไม่มีตังค์ผมก็ใช้เดิมๆ
ผมก็ขโมยเขา
<laughs> โอเคครับ ก็อันนี้เป็นบล็อกหลักๆ ที่เรามาให้ดูก็จะมี ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู หรือว่ากราฟิกการ์ด
ครับ
แต่จริงๆมันมีแบบยิบย่อยอย่างที่เราพูดไปก็คือ แรม ก็มีบล็อกด้วย
มี
แล้วก็จริงฮาร์ดดิสก์ก็มีนะ ผมเคยเห็นแต่ว่ายังไม่แพร่หลาย
มีมีมี ใช่ครับ
แล้วก็มีส่วนไหนอีก
ก็มีอีกส่วนหนึ่งคือบล็อกที่ระบายความร้อนให้กับตัวอ่าชิปภาคภาคจ่ายไฟ
อ่า chipset
ใช่
ซึ่ง chipset อยู่ตรงไหน คือจะเห็นจากสมมุติตัวเมนบอร์ดหนึ่งตัว เอาง่ายๆตรงนี้มันจะซ่อนอยู่หลังหลังการ์ดจอเป็นตัวออรัสอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่ ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ส่วนมากบล็อกบล็อกที่มากับ chipset ตัวของเมนบอร์ดจะเขาจะจะจะพ่วงมากับตัวบล็อกที่อยู่ใน ซี พี ยู
อืม
เขาเรียกว่า full board ระบายความร้อนทั้ง ซี พี ยู ด้วย แล้วก็ chipset ที่อยู่ใน
อ่า
ซี พี ยู ด้วย
เพราะฉะนั้นคือต้องรื้อออกหมดเลย
รื้อออกหมดเลย
คือรื้อ chipset ตรงนี้ แล้วก็ sink ตรงนี้
ใช่ sink ด้วย
เนี่ยจะสังเกต sink ตรงนี้นะครับ
ใช่
ตรงนี้
ทั้งภาคจ่ายไฟด้วย
เนี่ย
อะไรด้วย
อันนี้คือ sink
ใช่ครับ
ที่ระบายความร้อน
ใช่
นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้ารุ่นใหญ่ๆ เขาก็จะมีรูสำหรับติดตั้งชุด Water Cooling มา
เขาจะมีอ่าบล็อกไว้ให้เลยเพียงแต่เราใส่
อ่า
fitting ไปก็พอ
ใส่ fitting แล้วก็เดินท่อได้เลย
เดินท่อได้เลย
แต่อย่างอันเนี้ยเป็นรุ่น Gaming เจ็ด
ใช่
ยังไม่มีถ้ารุ่นที่มีจะเป็น
ยังไม่มี
Gaming เก้า
ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งจะมีสามารถติดตั้งท่อ fitting ตรงนี้ได้เลย
ส่วนมากจะเป็นเมนบอร์ดระดับ
Extreme เลย
ราคาสูงๆ
อืม
ถึงจะมีครับ
คือแน่นประมาณแบบตัวท็อปเกือบเกือบท็อปอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวบล็อกต่างๆนะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่จะนำพาความร้อน
ก็คือเป็นส่วนที่
ออกจาก ส่วนนั้นๆ
สัมผัสกับความร้อน
อ่า
อ่าใช่ครับ
ก็คือดึงความร้อนออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็ไประบายที่หม้อน้ำเอาออกอะไรประมาณนั้น
ใช่ ครับผม
นะครับ โอเคครับสำหรับ Water Cooling Basic นะฮะ ยังไม่จบ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวของอะไรมาพูดอีกพี่
น่าจะมีเรื่องของ fitting
โอ้โห fitting นี่ยาวเลย
ยาวยาว น่าจะ
โอเค
ผมขอส่งเทปเขาไม่ให้ เขาให้เทปเดียว
<laughs> คือคุยกันไม่จบอ่ะจริงๆวันนี้ขนมาเป็นลังเลยนะ
ใช่ ลังเลยลังลังมะพร้าวเลย
<laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อกับ Water Cooling Basic ในตอนหน้าครับ
ครับ ครับผม